อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้องอุดรรถบ้านทุกท่านครับ วันนี้ ได้พาครอบครัวมาพักผ่อนนะครับ ภูทับเบิกครับผม เก็บบรรยากาศยามเช้านะครับแปดโมงเช้าขณะนี้ อยู่ดีๆหมอกก็วิ่งเข้ามาหาตัวนะครับ ที่พักนะครับห้องพักสวย ใหม่สะอาด นะฮะ หลังละ สองพันห้าร้อย นะครับมีสองเตียงใหญ่ จะกางตรงกลางเต็นท์เสริมสบายนะฮะใครอยากมาติดต่อได้เลย นะฮะ เดี๋ยวแนะนำให้นะครับจอดรถกันแบบ หลังบ้านเลยนะฮะ ดูบรรยากาศครับ หาเวลามาพักผ่อนกันบ้างนะครับทุกท่านนะฮะ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปครับ การพักผ่อนถือเป็นเรื่องสำคัญ นะฮะ ดูได้ครับ บรรยากาศ สวยงามมากๆเลยนะครับ มีความสุขทุกๆท่านเลยนะครับ สวัสดีครับผม